ชาวลัคนากุมการงานตอนนี้นะคะ บอกเลยว่าคุณอาจจะ ทำงานมาเหนื่อยมาก แลกด้วยหยาดเหงื่อแรงงานของคุณเต็มที่เลย ไม่ต้องไปวอรี่ค่ะทำให้เต็มที่อย่าไปท้อนะคะ ความสำเร็จอยู่ใกล้คุณ ประสบความสำเร็จแน่นอนขอแค่อดทนนะคะ การเงินจะบอกว่า ดวงขาขึ้น นะคะ น้ำขึ้นให้รีบตักกอบโกยได้กอบโกยเลย ตอนนี้โอกาสเป็นของคุณแล้วนะคะ ถ้าคุณบริหารการเงินให้ดี เศรษฐีคนใหม่คือคุณ ทำให้เต็มที่มุ่งมั่นให้เต็มที่ ความรวยรอคุณอยู่นะคะ ความรักคนมีคู่ความสัมพันธ์ดี แล้วก็คนรักของคุณเป็นกำลังใจให้คุณอยู่เสมอเลย รักษากันไว้ให้ดีนะคะ ความสัมพันธ์แบบนี้ก็ขอให้อยู่คู่กับคุณตลอดไปดูแลกันและกันให้ดี ยังไงฝากติดตามบียันตราด้วยนะคะ